ครั้งแรกเนี่ยเป็นสีส้ม
อ่าครับ
นะครับผมก็เป็นเวอร์ชันแรกที่ทำนะครับ
อ่าครับ
ก็เป็นรถเดิมสแต่งสไตล์เดิมนะครับ
อ่าครับ
อ่าส่วนเวอร์ชันที่สองเนี่ยก็เป็นสีเขียวขี้ม้านะครับผม
อ่าครับพี่
อ่าก็แต่งสไตล์นะครับซิ่ง Japan นะครับผม
อ่าครับ แล้วรอบนี้คือแนวไหนนะพี่
ส่วนปัจจุบัน อ่ารอบนี้นะครับต้องบอกว่าผมเนี่ยอ่าดูรถของทางต่างประเทศนะครับ ฝั่งอเมริกามา
อ่าครับ
ก็เลยอยากทำรถญี่ปุ่นเนี่ยให้ออกมาแบบว่าเป็น feel อเมริกานะครับ
อ่าครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม Ball vck นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู Civic Fe อีกแล้วนะครับ นี่เลย บอกเลยว่าคันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะ แต่ว่าไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะทุกคนนะ ใครที่เคยติดตามรถของพี่เบสก็จะรู้ว่า ผมเคยถ่ายไปน่าจะสองรอบแล้วนะทุกคนนะ รอบแรกเป็นสีส้มเนาะ แล้วก็ เป็นสีเขียว อ่ารอบล่าสุดนี้คือแบบโอ้โห บอกเลยว่าแม่งสวยกว่าเวอร์ชั่นเก่าเยอะมาก feel เมกาเลยคราวนี้คือคอนเซปต์พี่เบสบอกว่าอยากจะได้แนวเมกานะนะทุกคนนะผมไปดู รถสีแดงตัดด้วยล้อสีทองโหสวยมาก เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเราค่อยมาติดตามนะทุกคนนะว่าคันนี้พี่เบสแกแต่งอะไรไปบ้างภายในนี่คือคาร์บอนจัดเต็มนะ ห้องเครื่องก็ สามร้อยห้าสิบ กว่าม้านะเพื่อนนะ รอบแรกก็ สามร้อยแปดสิบ นะทุกคนเนาะ เป็นไง หล่อไหมลองดูเป็นแนวทางการแต่งได้สำหรับ Civic Fe คันนี้นะ ใครชอบรบกวนกดไลค์และกดแชร์ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้แล้วผมไป ไปครับทุกคนไปรับชม Civic Fe ของพี่เบสกันเลยครับผม พี่เบสสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาอัปเดตรถหน่อยนะพี่นะ
ครับได้ครับ
ผมเคยถ่ายคลิปกับพี่เบสน่าจะสองรอบเนาะพี่เบสเนาะ
สองครั้งครับก็ครั้งแรกเนี่ยเป็นสีส้ม
สองครั้ง อ่าครับ
นะครับผมก็เป็นเวอร์ชันแรกที่ทำนะครับ
อ่าครับ
ก็เป็นรถเดิมสแต่งสไตล์เดิมนะครับ
อ่าครับ
อ่าส่วนเวอร์ชันที่สองเนี่ยก็เป็นสีเขียวขี้ม้านะครับผม
อ่าครับพี่
อ่าก็แต่งสไตล์นะครับซิ่ง Japan นะครับผม
อ่าครับ แล้วรอบนี้คือแนวไหนนะพี่
ส่วนปัจจุบัน อ่ารอบนี้นะครับต้องบอกว่าผมเนี่ยอ่าดูรถของทางต่างประเทศนะครับ ฝั่งอเมริกามา
อ่าครับ
ก็เลยอยากทำรถญี่ปุ่นเนี่ยให้ออกมาแบบว่าเป็น feel อเมริกานะครับ
อ่าครับผม แล้วก็ทำสีมาใหม่ด้วย
ใช่ประมาณนั้นเลย ทำสีมาใหม่ด้วยครับ
โอ้โห เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูนะเพื่อนนะสำหรับใครที่เคยติดตามคันนี้อยู่ จะรู้ว่าผมถ่ายไปค่อนข้างจะหลายรอบมากตั้งแต่สีส้ม สีเขียว แล้วก็ล่าสุดก็คือเป็นสีแดงเลยนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของแต่งนิดนึงว่าคันนี้ Civic Fe พี่เบสแกทำอะไรบ้าง อย่างด้านหน้าคันนี้ทำอะไรบ้างเนี่ยพี่เบส
อ่าเริ่มต้นชุดหน้าก่อนเลยนะครับ ชุดหน้าเนี่ยก็คือต้องบอกว่าเป็นกันชนหน้า Type R นะครับ วีสอง
อ่าครับ
นะครับผมแล้วก็จะมีลิ้นของทางร้านนะครับ อันนี้เป็นทรงของทางร้านนะครับ ก็คือสั่งปั้นโมขึ้นมาเองนะครับผม
อ่าครับ
แล้วก็เพิ่มเติมเพิ่มเติมนะครับผมก็คือขนาดข้างนะครับผมอ่าสองฝั่งนี้เลย ก็เป็นงานเวคคัมนะครับผม
อ่าครับ
มีความแข็งแรง
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้า
นะ
อันนี้คือเป็นกันชนหน้า Type R เวอร์ชันสองครับพี่
อ่าของทางร้านนะครับ
อันนี้มันต่างยังไงกับเวอร์ชันแรกครับพี่เบส
อ่าเวอร์ชันแรกเนี่ยมันจะมีขีดตรงนี้
อ่าครับพี่
นะครับ
อ่าครับ
ก็คือ วี หนึ่ง นะเขาเรียกกันในในในวงการ
อ่าครับพี่
เอฟ อี นะครับ
อ่าครับ
อ่า Type R วี หนึ่ง เนี่ยจะมีขีดตรงนี้ แล้วมุมตรงนี้ครับอ่าก็จะไม่เหมือนกับมุมตรงนี้
อ๋อ อ่าครับพี่
ตรง วี สอง เนี่ยลิ้นเนี่ยจะมีความคมเข้มชัดกว่า
อ่าครับผม
นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยจะมีความมนกว่า
อ๋อ
อ่าใช่ครับ อันนี้ก็คือกันชนหน้า วี สอง
โอเคอันนี้คือความแตกต่างถูกไหมพี่
นะครับ ใช่ครับผม
อ่าครับผมแล้วก็โลโก้ H ก็จะเป็นคาร์บอนโอเคคาร์บอนไฟหน้าเปลี่ยนถูกไหมพี่เบส
เฮคาร์บอนครับ ใช่ครับ เป็น แอล อี ดี เจ็ดหลอดครับผม
แอล อี ดี เจ็ดหลอดอะพี่
ใช้งานได้จริงแล้วก็ค่อนข้างที่จะขับกลางคืนสว่างเห็นชัดเจน
อ่าครับผม โหแต่แบบเห็นตัวลูกแก้วนี่คือเยอะมากเลยนะเจ็ดหลอดถูกไหมพี่
ใช่ครับ
โหน่าจะสว่างมากเลยนะทุกคนนะ
สว่างเลยครับ
เดี๋ยวเราให้ดูลิ้นหน้านะอันนี้คือเป็นลิ้นหน้าเราปั้นขึ้นเองเลยถูกไหมพี่เบส
ใช่ครับ อันนี้เข้างานของทางร้านเลยครับ
อ๋อโอเคโอเคโหแต่สวยมากเลยนะตรงนี้แบบเขาขยักขึ้นมาด้วยนะทุกคนนะโหสวยๆเนาะ
อ่าใช่ครับ เรื่องของรายละเอียดแล้วก็เรื่องของมุมอะไรเงี้ยครับ
อ่าครับผม
อาจจะอาจจะมีช่องเพราะว่าอ่าเรื่องของเรื่องของเรื่องอ่าความโค้งมนนะครับ
อ่าครับพี่
แล้วก็การขับขี่ด้วยพอดีก็ขับขี่เยอะเหมือนกันช่วงนี้
อ่าครับผมครับผมแต่สวยมากนะทุกคนนะสำหรับใครสนใจแสดงว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ทรงนี้ก็จะต้องใส่กันชนหน้า type R เดียวถูกไหมพี่
ใช่ครับสำหรับหน้าถ้าเกิดลิ้นตัวนี้จำเป็นต้องเป็นหน้า วี สอง อย่างนี้เลย
อ๋อโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างเพิ่ม
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
อย่างด้านข้างตรงนี้ที่พี่เบสบอกก็คือจะมีขนาดเนาะพี่เนาะ
อ่าเพิ่มเติมเป็นขนาดครับ
เป็นขนาดคาร์บอนนะทุกคนนะ
อ่าใช่ครับผม
ฝากระโปรงคาร์บอนเหมือนรอบที่แล้วเลยป่ะพี่ใช่ไหม
อันนี้เป็นอีกทรงหนึ่งครับ
อ๋อเป็นอีกทรงหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นงานของทางเคปแมนนะครับผมของพี่ปืนนะครับผม
อ่าครับผม โหแต่เจาะสวยมากเลยทุกคนนะ
ก็เก็บเรื่อง detail รายละเอียดนะครับ
ครับ
ให้ลงตัวที่สุด
ครับผมเจาะสวยๆนะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง
นะครับ
แก้มเป็นแก้มเจาะถูกไหมพี่
เป็นแก้มเจาะของทางร้านครับ
อ่าครับผม
ก็อ่าเราใช้แก้มเดิมนะครับเจาะขึ้นมา
อ่าครับพี่
แล้วก็ทำทำมุมทำเว้าทำโค้งนะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมด้วยมีลูกเล่นตรงนี้เป็นคาร์บอนทั้งหมดนะครับ
อ่าครับผมโหสวยๆนะเพื่อนๆนะใช้แก้มเดิมด้วยโอเคต่อไปโหผมชอบล้อมากอันนี้เปลี่ยนล้อมาใหม่ถูกไหมพี่เบส
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ ต้องบอกว่าล้อเนี่ยครับเป็นล้อแบรนด์คนไทยนะครับผมอ
อ่าครับ อ่าครับ
b ิแลกฟอร์สนะครับผมล้อชุดนี้เนี่ยผมได้ไอเดียมาจากอเมริกาเช่นกันนะครับ
อ่าครับ
ก็เอามาดีไซน์เพิ่มเติมนะครับผม แล้วก็มีความแปลกใหม่เพิ่มเติมคือมี aero disc ตรงนี้ด้วยนะครับ
อ่าครับพี่
ตัวนี้ก็คือเป็นแบรนด์ของทาง อา บี แลกสั่งตัดให้นะครับ
อ่าครับ
ก็ ล้อเนี่ยก็คือชื่อของเขานะครับ ก็คือ อา บี แลก เอ็ม เอฟ สิบ นะครับหนึ่ง เอ็ม เอฟ หนึ่งศูนย์ นะครับผม
อ่าครับ
สี เค ซี Go นะครับผมส่วนสเปคออฟเซ็ตเนี่ยเป็นเก้า เป็นขนาดกว้างเก้า off สามสิบห้านะครับ
อ่าครับหน้าหลังเลยไหมพี่
ใช่ หน้าหลังครับ ใช่หน้าหลัง
หน้าหลังเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูล้อใกล้ทำไมถึงเลือกสีทองเนี่ยพี่เบส
สีทองเพราะว่าผมมองว่าตอนเนี้ยกระแสต้องบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลด้วยเนาะแต่ผมมองว่าสีสีทองเนี่ยในในไทยเนี่ยคนใส่ค่อนข้างน้อย
อ่าครับพี่ อ่าครับ อ่าใช่พี่ผมก็ไม่ค่อยเจอนะทองแบบนี้เลยนะ
นะครับ อ่าใช่ครับ แล้วสีทองของผมเป็นสีทองบัตร
อ่าครับ อ่าครับอ๋อ
ใช่ครับ จะไม่เป็นทองจะไม่ได้เป็นทองแบบว่านี่
อ่าครับครับ
ทองนี้จะมีความพิเศษและโดดเด่นคือ อ่ากลางคืนเนี่ยมันก็ถ้าเกิดมีแสงน้อยเนี่ย
อ่าครับ
ทองเนี่ยมันก็จะแบบว่าอ่าทึบหน่อย
อ่าครับพี่
แต่พอโดนแสงโดนแดดนะครับมันจะสว่างขึ้นมาทันทีเลย
ใช่พอมันโดนแดดคือแบบมันวาวมากเลยทุกคนนะสวยๆเนาะ
จะหล่อที่สุดตอนขับครับเพราะว่ามันจะมันจะสู้แสงเล่นแสงเงี้ยครับค่อนข้างเยอะเลย
อ่าครับ อ่าครับ อันนี้เป็นล้อฟอสชิ้นเดียวถูกไหมพี่
เป็นล้อฟอชิ้นเดียวครับ
อ๋อล้อฟอสชิ้นเดียวแต่ว่า
แล้วก็ มีเพิ่มเติมแอโรดีตรงนี้
อ่าครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเบื่อไอ้ตัวเนี้ยเราสามารถถอดออกได้ถูกไหม
สามารถถอดออกได้ครับ
อ๋อโอเคโอเค
อ่าและตรงนี้ครับสามารถอ่าเอาน็อตเลสนะครับ
อ่ะครับพี่
หรือว่าอะไรเงี้ยสามารถใส่ตรงตรงรูเพิ่มเติมได้รูที่ตัวยึดกับแอโรดีตรงนี้ครับ
อ่าครับพี่ครับพี่
feel ก็จะเหมือนล้อสองชิ้นเหมือนกัน
อ๋อโอเคโอเคก็แล้วแต่คนจะชอบนะทุกคนนะโหแต่ผมไม่เคยเจอเนี่ย
มีลูกเล่นตรงนี้เหมือนกันครับผม ครับ
ล้อแนวนี้เนาะยาง เอ ดี ศูนย์แปดถูกไหมพี่
ยาง เอ ดี ศูนย์แปดครับก็ต้องบอกว่าอันนี้ขอบสิบเก้านะ
เอดีศูนย์แปด อ่าครับพี่
เอ ดี ศูนย์แปด ก็ส่วนใหญ่หากันก็มีแต่สิบแปดเนาะ
อ่าครับ
แต่อันนี้ก็เป็นขอบสิบเก้านะครับ
อ่าครับผม
เป็นสองสามห้า สามห้า สิบเก้าครับผม
อ่าครับผม
ยางเบอร์นี้ก็ต้องค่อนข้างหายากหน่อยนึงต้องสั่งตัดหน่อยนึงนะครับ
อ่าครับถามนิดนึงใส่ล้อสิบเก้ากระด้างไหมพี่
อ่าเป็นเรื่องธรรมดาครับที่ต้องกระด้าง
อ่าครับ
แต่ว่าแน่นอนครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเราขับอีกทีหนึ่งเพราะความกระด้างของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
อ่าครับพี่ อ่าครับ
บางคนใช้ยางหนาแต่บอกกระด้างก็มี
อ่าครับ
บางคนขับยางบางๆ แต่รู้สึกว่าเฮ้ยขับ firm ก็มี
อ่าครับพี่
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนั้นๆครับผม
อ่าครับผมแล้วอย่างช่วงล่างคันนี้พี่เบส
เป็น ไอ อาร์ Sport I เหมือนเดิมครับ
เหมือนรอบที่แล้วเนาะเหมือนรอบที่แล้วโอเคอ่ะ
ใช่ครับ ส่วนเบรกนะครับ
ครับผม
ต้องบอกว่า เรื่องไม่ถูกครับเรียงไม่ใส่
อ่าครับเพราะว่ารอบที่แล้วที่เราถ่ายกันเป็น เอ็น เอส Monoblock ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าครับ
และก่อนมานี้ต้องบอกว่าใส่ เอส หกสีน้ำเงินเพราะเห็นว่าสีน้ำเงินเนี่ยน่าจะเข้ากับสีแดง
อ่าครับพี่ อ่าครับ
แต่รู้สึกว่าใส่ เอส หก เสร็จปุ๊บ อืมไม่ถูกใจ
สีมันตัดกันไปตัดกันมานะพี่เนาะ
ใช่ตอนนี้ผมดูว่า
อ่าครับ
อาจจะเบิกอ่า Brembo จี ที ครับตัวเงินตัวท็อปสุดอะมาใส่
อ่าครับพี่ อ๋อ
ผมว่าน่าจะเข้าเพราะว่าด้วยความที่มันมันเป็นสีโครเมียมเนาะ
อ่าครับพี่ครับพี่
มันก็น่าจะเข้าและอย่างก็คือคนใส่ค่อนข้างน้อยในในรุ่น
อ่าครับ
Civic เอฟ อี ด้วย
อ่าครับผมรอติดตามนะเพื่อนนะโหรอบที่แล้วที่ผมถ่ายจำได้เลยตัวเบรกเป็น
ใช่ครับ
monoblock นะทุกคนนะแต่ตอนนี้พี่แกก็ถอดขายเรียบร้อยแล้ว ก่อนใส่มาก็คือเป็น N เอส เอส หก สีน้ำเงินถูกไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วก็ถอดออกไปเหมือนเดิม
คือต้องบอกว่าไอ้เบรกอ่า monoblock อ่ะเราไม่ได้เราไม่ได้ตั้งใจจะขายนะ
อ่าครับพี่
ก็จอดอยู่เงี้ยครับก็เจอพรรคพวกเจอเพื่อนเจอพี่น้องเงี้ยครับ
อ่าครับ
เขาก็ขอซื้อขอแบ่งไป
อ๋อ
ต้องใช้คำนี้ครับ
<laughs> โอเคพี่
เพราะว่ารถผมนี่ อ่า รถอะไรครับ
อ่าครับผมครับผม
ชอบอันนี้ขอซื้อได้ไหมพี่อ่า
อยากได้อะไรก็จิ้มเลยถูกไหมพี่
ประมาณนั้นครับ
อ่าครับผมแล้วก็จะมีกระจกคาร์บอน Mugen ถูกไหมพี่
ใช่ครับอันนี้คือสเกลแท้ทั้งหมด
อ่า อ๋อถ้า Mugen เขาจะเป็นริ้วๆแบบนี้ถูกไหมพี่
อย่างนี้ครับเป็นสันอย่างนี้เลย
โอเคโอเคสวยนะใครสนใจ
นี่ครับ นี่ครับ
อ่าครับผมแล้วก็พวกมือเปิดประตูคาร์บอนหมดเลยถูกไหมพี่
คาร์บอนหมดครับ
คาร์บอนหมดเลยเสาประตูตรงเนี้ยคาร์บอนหมดเลยและที่สำคัญคือภายในก็คาร์บอนหมดนะเดี๋ยวค่อยพาไปดูสเกิร์ตข้างคาร์บอนนะทุกคนเนี่ยคาร์บอน
อ่าคาร์บอนใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคผมไปดูล้อท้ายนี่
อ่า
แต่สีมันพอโดนแดดสวยๆนะทุกคนเนาะล้อทองเดี๋ยวให้มาดูหลัง อย่างด้านหลังเปลี่ยนไปเยอะนะไหมเนี่ยพี่เบส
ก็ต้องบอกว่าหลังก็เปลี่ยนเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งครับ
อ่าครับพี่
เพราะว่าจริงๆแล้ว Civic Fe ครับ หลังเนี่ยจะทำ Type R กัน
อ่า
แต่ว่าเป็น Type R ที่ออกท่อออกกลางก็คือออกสาม
อ่าใช่ใช่ครับใช่
กลางกันส่วนใหญ่ค่อนข้างเยอะ
อ่าครับ
แต่ผมรู้สึกว่ามันมีเอ็นเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ออกคู่ เป็น Type R ออกคู่ครับ
อ่าครับผม
ก็คือแบบนี้เลย
อ่าครับ
<coughs> มีคนทำเนี่ยค่อนข้างน้อย
อ่าครับพี่ไม่ค่อยเจอด้วยนะผมก็ไม่ค่อยเจอ
ผมก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันน้อยเราก็เลยทำอันนี้แหละ
อ่าครับพี่ อ่าครับผม
ขึ้นมา
ก็คือเป็นกันชนหลัง Type R แต่ว่า
เป็นท่อออกคู่
เป็นท่อออกคู่ซ้ายขวานะทุกคนนะก็จะดูแปลกตานิดนึงนะแล้วก็
ใช่ครับ ท่อก็เป็นไทเทเนียมทั้งหมดนะครับ
อ่าครับ diffuser เป็นคาร์บอนหมดนะทุกคนนะท่อนี้เดินยังไงพี่เบสทั้งเส้นหรือเปล่า
อ่าทั้งเส้นครับ
ทั้งเส้นโปรแดกเกอร์นะพี่เนาะโปรแดกเกอร์โอเค
ใช่ครับ ตั้งแต่กลางกับปลายก็ไทเทเนียมหมดครับ
อ่าครับผมไฟหลังเปลี่ยนใหม่ถูกไหมพี่
เป็นใหม่ครับ
เปลี่ยนใหม่อันนี้เวอร์ชั่นไหนนะพี่
อ่าไฟ วี ห้า ครับ
วี ห้า ใช่ไหมพี่
<coughs> ใช่ครับ เพราะว่าในตลาดตอนนี้ก็จะมี วี หนึ่ง วี สอง
อ่าครับ
ค่อนข้างเยอะครับ
อ่าครับเราก็ไม่ชอบเหมือนใครอยู่แล้ว <laughs> ถูกไหมพี่
รู้ต้องบอกว่าไฟเนี่ย มันใส่จริงๆก็สวยครับ
อ่าครับผม
มันลงตัวเราก็เลยเลือกที่จะมาใส่
อ่าครับ
ที่สำคัญคือไม่เหมือนใครแล้วมันลงตัว
อ่าครับผมฝาท้ายเปลี่ยนถูกไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฝาหลังเปลี่ยนเพราะว่ารอบที่แล้วที่ผมมาถ่ายจะเป็นวิงหลังเอ็มเพอร์
ใช่ครับ
อ่าจำได้
ก็ต้องบอกว่าพอหลังจากที่ใส่ไปแล้วเนาะก็ด้วยความที่มันใส่วิงเอ็มหลังเอ็มเพอร์มันก็ทำให้สวยขึ้นจริงหล่อขึ้นจริงโฉบเฉี่ยวขึ้นจริงอย่างที่บอกครับพอเริ่มเริ่มแบบว่ามีคนใส่กันเยอะเนาะ
อ่าครับ อ่าครับ
เราก็เลยสั่งฝาอันนี้ครับ มาเป็นมาก็คือสั่งฝาทำพิเศษเนี่ย
อ่าครับ
มาใส่เลย
อ๋อคือนี้มันเป็นชิ้นเดียวเลยเหรอพี่
<coughs> เป็นฝาไฟเบอร์ชิ้นเดียวเลยครับ
อ๋อมันเป็นทรงแบบนี้เลย
ใช่ครับอันนี้ไม่ได้มีการตัดต่อนะครับเป็นฝาไฟเบอร์ชิ้นเดียวเลย
อ๋อไม่ได้แบบทำเป็นตูดเป็ดแล้วโป๊ะสีอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะทุกคนนะมันเป็นทรงนี้เลย
ไม่ใช่ครับ ฝาเป็นฝาไฟเบอร์ชิ้นเดียวเลยครับ
อ๋อ โอเคพี่โอเค
นี่ครับ นี่ครับฝาไฟเบอร์ชิ้นเดียวเลย
อ่าครับผมอู้แต่สวยมากเลยนะเนี่ย
นะครับ ประมาณนี้ครับก็จะได้อารมณ์ของอ่า NASCAR นะครับ
อ่าครับผมครับผมเออแต่สวยมากเลยอะ
ประมาณนี้เลย
โลโก้อันนี้ Honda ถูกไหมพี่
ใช่ครับ Honda
เนาะโลโก้ Honda โอเคโอเครอบคันน่าจะประมาณนี้เนาะพี่เบสเนาะ
ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวผมไปดูภายในดีกว่าพี่ คลิปฉลามมีคาร์บอนเพิ่มนะทุกคนหนึ่ง
ครับแล้วก็หลังคาเป็นอ่าดำเงาแก้วนะครับ
อ่าครับผมดำเงาเดี๋ยวผมดูตั้งแต่เบาะหลังเดียวพี่
อ่าครับผม
มาทุกคนเรามาดู อย่างที่ผมบอกทุกคนคือภายในอ่ะเป็นคาร์บอนหมดเลยนะ เนี่ย สวิตช์คาร์บอนภายในนี้คือเราทำคาร์บอนหมดเลยเหรอพี่เบส
ใช่ครับ
เนี่ยผมไปดูตรงนี้นะ ปกติไม่ค่อยมีใครทำนะเนี่ยพี่ใช่ไหม
ใช่
ทำไมถึงทำอ่ะพี่
อ่าเสา B เสา A เสา B เสา C ทั้งหมดครับคาร์บอน
อ่าครับ
นี่คาร์บอน
ทำไมถึงทำอ่ะพี่
ก็ ต้องบอกว่า อ่ามีลูกค้าเข้ามาหาเนาะแล้วบอกว่าพี่เบสถ้าเกิดข้างในทำเป็นคาร์บอนเนี่ย
อ่าครับพี่
มันเป็นยังไงเป็นแบบไหน
อ่าครับ
โอเคครับเราตามใจลูกค้าอยู่แล้ว
อ๋อเราเลยทำให้ดูเลย
ทำให้ดูเลยครับง่ายดี
อ่าครับผมง่ายดี
ใช่ครับก็
ก็คือ มันเป็นชิ้นงานเดิมเหรอพี่หรือยังไง
เป็นชิ้นงานเดิมแล้วผมเอาไปหุ้มครับ
อ๋อ โอเคโอเคเนี่ย
ใช่ตัวแลกเกอร์ก็พ่นหนาทุกชิ้นนะครับไม่ใช่แบบว่าพ่นบางเพราะว่าไม่ใช่ว่า ด้วยงานภายในภายในแล้วต้องพ่นบาง
อ่าครับ
อ่าเสานะครับเข็มขัดเข็มขัดเสาข้างหลัง
อ๋อครับผม
ตรงนี้นะครับ
อ่าครับ
ดูจากฝั่งนู้นก็ได้ครับ
เออไม่เคยเห็นใครทำจริงๆนะทุกคนนะ
หมดทุกชิ้น
เออเป็นคาร์บอนหมดเลยอะเสาอะทุกคนนะโอ้โหอันนี้เบาะทรงเดิมป่ะพี่เบสใช่ไหม
เบาะทรงเดิมครับ
เบาะทรงเดิม
แต่ว่าตอนนี้ผมว่าจะเปลี่ยนเบาะใหม่อยู่
อ่าครับพี่
เพราะว่าว่าจะไปใส่ตัวเลคาโลตัวใหม่อะครับ
อ๋ออ่าครับผมครับผม
อ่าตัวเขาไม่มั่นใจนะว่าชื่ออะไร
อ่าครับแต่ตัวนี้เป็นฟอร์สเนาะพี่เนาะเป็นฟอร์สหลังฟอร์สคาร์บอนนะทุกคนนะเป็น
อ่าฟอนครับ ใช่ครับ
bucket seat นะโอ้โหสวยมาก สวยมากเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าดีกว่าด้านหน้ามีอะไรไหมพี่เบส
ก็คาร์บอนเหมือนเดิมครับเก็บทุกตัว
อ่าครับผม
แต่ว่าลืมเปลี่ยนพวงมาลัยคาร์บอน
ตอนนี้ยังเป็นพวงมาลัยเดิมนะพี่เนาะพวงมาลัยเดิม
เป็นพวงมาลัยเดิม อันนี้เดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนก่อนลืม
อ่าครับพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคอนโซลคาร์บอนหมดหัวเกียร์คาร์บอนนะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหคาร์บอนทุกจุดนะเพื่อนนะผมไปดูทรงเบาะนี่ เบาะสวยมาก โอ้โหเบาะสวยจริงอ่ะเดี๋ยวผมดูเครื่องเดี๋ยวพี่เบส
อ่าได้ครับ
เรามาดูเครื่องกันนิดนึงนะทุกคนนะถ้าเกิดใครจำได้จากคลิปที่แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าพี่เบสแกอัปเดตอะไรไปบ้าง โอ้โหแต่สวยมาก feel เมกานะเนี่ยทุกคนนะอ่ะ อย่างเครื่องตอนนี้เราทำอะไรไปแล้วบ้างเนี่ยพี่เบส
ก็สเต็ปเดิมครับผม
อ่าครับ
ก็สามร้อยห้าสิบกว่าครับ
สามร้อยห้าสิบกว่า
ใช่เมื่อก่อนสามร้อยแปดสิบแต่นี้ผมลดลงมา
ครับผมผมถามนิดนึงสามร้อยห้าสิบกับสามร้อยแปดสิบต่างกันไหมเวลาวิ่ง
ก็ต่างต่างกันแค่อ่าจริงๆรอบชูดเรื่องของ torque
อ่าครับพี่ ครับ
เรื่องของปลายครับ
อ่าครับ
แต่ว่าทีนี้ด้วยความที่รถคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะออกงานเยอะขึ้น
อ่าครับพี่
นะครับผมก็เลยต้องการจะ save มากขึ้น
อ๋อ
อีกอย่างคือช่วงนี้ไม่ได้ไม่ค่อยได้ขับแรงแหละ
อ่าครับพี่ครับพี่
อืมเมื่อก่อนก็จะวิ่งบ่อยนะครับ
อ่าครับผม
แต่นี้ก็แบบอาจจะไม่ค่อยได้วิ่งแล้ว
เกียร์เดิมด้วยถูกไหมพี่
อ่าใช่ครับ
เกียร์เดิมด้วยสเต็ปน่าจะเหมือนรอบที่แล้วเลยถูกไหมพี่
ใช่ครับเพิ่มเติมก็คือพวกรายละเอียดความสวยงามครับ
ก็จะเป็นคาร์บอนอีกเหมือนเดิม
ใช่ครับก็คาร์บอนทั้งหมดอ่ารอบที่แล้วเนี่ยไม่มีไม่มี
นี่นะคาร์บอนคาร์บอน อ่าครับ
ไม่มีพวกชุดพวกนี้
อ่าครับ
แล้วก็อ่าชุด intake ครับยังเป็นสีแต่ว่านี่ผมเปลี่ยนเป็นไทเทเนียมทั้งหมดแล้ว
อ่าครับพี่
นะครับ intake อินเตอร์นะครับผม แล้วก็น็อตเลทุกตัวครับเก็บทุกจุด
นี่ทุกคนผมอยากให้ดู <laughs> พวกน็อตตรงนี้ถูกไหมพี่ น็อตตรงเนี้ยน็อตตรงเนี้ยคือเขาเปลี่ยนหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ น็อตเลทุกตัวครับ
โห
น็อตใส่กาวก็เปลี่ยนครับ
สวยมากเปลี่ยนเป็นน็อตเลสหมดเลยนะเนี่ย
นี่ครับ
แล้วผมถามนิดนึงทำไมฝานี้ยังเป็นสีเนี้ยพี่ไม่เอาสีแดงเหรอ
ก็ ลืมครับจริงๆเปลี่ยนเป็นสีแรกแล้ว
อ่าครับพี่ครับพี่
ใช่ไม่สั่งทำไปแล้วของไม่มาของมาเสร็จปุ๊บวางเสร็จลูกค้าเข้ามาในร้าน
อ่าครับพี่ อ่าครับ อ่าครับ
พี่อันนี้มีเจ้าของยัง ออกของผมเองพี่ผมขอได้ไหมหนูขอได้ไหมโอเคขาย
อ่าครับ อ๋ออยากได้อะไรก็จิ้มเลย
ใช่ครับ
<laughs> อ่าครับผมคันนี้เบ็ดเสร็จเท่าไหร่เนี่ยพี่เบสแต่งไปแต่งมาเนี่ยพี่
เบา <coughs> แล้วก็มีเพิ่มเติมครับ
อ่าเพิ่มเติมอีกเหรอพี่
อ่าเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมหม้อน้ำใหญ่ขึ้น
อ๋อหม้อน้ำอลูมิเนียม
แล้วก็อ่าวาล์วน้ำ spoon อ่าฝากฝากบอกเพื่อนๆสำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับ
อ่าครับพี่
เอฟ อี เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องความร้อน
อ่าครับพี่
ก็คือจะอยู่สักประมาณแปดสิบเก้าถึงเก้าสิบสาม
อ่าครับพี่
มีหม้อน้ำมีวาล์ว spoon เนี่ยจะเหลือแค่เจ็ดสิบกว่า
เย็นเจี๊ยบเลยนะเนี่ยอ่าครับผม
อ่าใช่ครับก็คืออันนี้ก็คือเป็นตัวแนะนำอีกตัวหนึ่ง
อ่าครับพี่ครับพี่
นะครับนอกเหนือจากอินเตอร์ที่ทำแล้ว
อ่าครับผม
นะครับ
คันนี้มีจะทำอะไรเพิ่มไหมเนี่ยพี่เบส
อืม เพิ่มเติมเหรอเดี๋ยวไปหาเบรกใส่
เหลือแค่เบรกอย่างเดียวนะพี่เนาะ
จริงๆก็จริงๆก็เลือกอยู่ครับว่าจะใส่อะไรแล้วก็เปลี่ยนพวงมาลัยคาร์บอนเนาะแล้วก็เปลี่ยนเบาะ
อ่าครับ อ่าครับพี่ครับพี่
จริงๆก็มันก็มันก็เหมือนเปลี่ยนเวอร์ชั่นใหม่ครับสับของใส่ใหม่
อ่าครับ
แต่ถามว่าจะทำอะไรเพิ่มนอกเหนือจากนี้ไหมก็อาจจะเป็นทรงนี้ไปก่อนเพราะว่า
อ่าครับ
ทรงนี้ก็บอกว่าทำเสร็จได้แค่ประมาณเดือนกว่าเอง
อ่าครับพี่
แล้วก็อ่ายังไม่ค่อยได้ออกงานเท่าไหร่
อ่าครับ
นะครับประมาณนั้นเลย
แต่ผมว่าทรงใหม่นี่คือแบบโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมเยอะมากเลยนะพี่นะ
อันนี้ตั้งใจให้เป็นเมกาเลยครับ
เออผมว่าแบบโอ้โหมันดูต่างจาก character เก่าเยอะเลยอะทุกคนนะถ้าเกิดใครที่จำได้อะผมว่าทรงนี้สีนี้ล้อสีนี้โอ้โห สวยมากได้เลยพี่เบสถ้างั้นฝากช่องทางการติดต่อหน่อยเผื่อเพื่อนๆอยากจะทำรถด้วยพี่
ได้ครับก็เบงกิ๊กกาลาดนะครับผมก็อยากทำอะไรนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเพจก็เบงเกกาลาดนะครับผมก็
อ่าครับผม
ต้องบอกว่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางบอลมากก็ยังไงก็ฝากติดตามบอลด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางของผมก็คือเบงเกกาลาดนะครับ
ได้เลย ได้ครับวันนี้ขอบมากพี่เบสขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
นี่นะนี่นี่นี่นะครับทุกคนวันนี้พามาดู
บาย
Civic Fe นะเป็นไงสวยไหมสำหรับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็จะ feel เมกาเลยเนาะเป็นไงวันนี้จัดให้ดูแล้วถ้าเกิดใครที่ติดตามอยู่นะก็จะรู้ว่าผมเคยรีวิวไปสองรอบแล้วจะเป็นรอบสีส้ม <laughs> รอบสีเขียวแล้วก็รอบล่าสุดนี้คือเป็นสีแดงเลยนะเพื่อนนะโหแต่สวยมากนะรถสีแดงตัดด้วยล้อสีทองแล้วก็ไปรอติดตามนะว่าพี่แกจะใส่เบรกชุดไหนนะเพื่อนนะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยคลิปหน้าถ้าเกิดใครอยากชมรถยี่ห้ออะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมบ๊ายบาย